นี่นะครับ เดี๋ยวจะพา FC มาดูนะครับวิถีชาวบ้านนะครับผม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่เวลา ช้างไม่มีหลักนะครับผม
อืม
เขาจะขุดลงไปลึกประมาณสัก ขนาดนี้นะครับ ศอกกว่าๆนะครับผมแล้วก็ แทงออกไป ด้านซ้ายขวานะครับ แล้วก็ใช้ไม้นะครับขนาดนี้ ยัดเข้าไปนะครับเพื่อจะให้เป็นการ ชักไปชักมาเพื่อจะดึงไม่หลุดนะครับ ให้เสมอกันแล้วก็มัดโซ่แล้วก็ถมดินนะครับ
อืม
สามารถ ก่อนชมคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับเราช่องสีดอขุนเงินนะคะ วันนี้เราจะพา FC มาดูพลายฟลุ๊กนะคะ พลายฟลุ๊กช้างหนุ่มหล่อนะคะ ช้างคืนถิ่นจากพัทยานะคะ มาอยู่ที่บ้านยะวึกนะคะ ติดกับบ้านสีดอขุนเงินค่ะ อายุก็ใกล้เคียงกันนะคะ ประมาณ10 ปีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ความรัก
สวัสดีครับผม วันนี้มาหา พลายฟลุ๊กอีกแล้วนะครับผม อ้วนมากเลยนะครับตัวดำมาก ควานเอาไปเลี้ยงป่าไหมครับ ไปทุกวันครับ วันนี้เขาไป พักก่อน นะครับควานก็เอาไปเลี้ยงป่าอยู่นะครับผม แต่วันนี้ไม่ได้ไปนะครับ สุดหล่อของเรานะครับผมช้างตกงาน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผม ถ้ามีกล้วยมีอาหารนะครับเดี๋ยวควานรักจะเอามาฝากนะครับผม พลายฟลุ๊ก ตอนกลางคืนนี่ จะเอาไปผูกไว้ที่บ้านนะครับ ตอนกลางวันเอามาหลบร่ม
ตอนกลางวันนี้ผูกไว้ที่นี่นะคะ ตอนกลางคืนไปผูกที่บ้านที่เราถ่ายให้ดูคลิปก่อนนะคะ
ช้างอายุยังไม่เยอะนะครับแต่ว่างายาวมากนะครับ อนาคตไกลนะครับพลายฟลุ๊ก
หูก็ใหญ่นะคะ
งายาวเร็วจริงๆครับ
รุ่นเดียวกับชัยมงคลไหมคะหรือ
น่าจะเป็นน้องนะครับผม
น่าจะน้องชัยมงคลนะคะ
แต่โตกว่าภูผานะครับของควานอ้วนนะครับ วันนี้สงสัยจะเป็นวันพักผ่อนของควานนะครับผม เพราะว่าควาน สงสัยจะ เหนื่อยนะครับเพราะว่าไปเลี้ยงป่าหลายวัน ตอนนี้ควานรักก็ยังไม่มีเวลานะครับว่าจะเอาขุนเงินไปเลี้ยงป่าเหมือนกันนะครับผม ถ้าไปเดี๋ยวจะโทรนัดกับควานเสือนะครับ ว่าจะเอาช้าง ไปเลี้ยงป่าด้วยกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสครับคงได้ไปเจอกันนะครับผม เดี๋ยวจะเอาสีดอขุนเงินมา หา ตัวงาสวยๆนะครับ เพราะว่าสีดอขุนเงินนี่เจอช้างงามไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผม
ค่ะมารู้จักกับเพื่อนใหม่ค่ะ พาน้องขุนมารู้จักกับเพื่อนใหม่
ตั้งแต่มาอยู่ที่บ้านยะวึกนะครับผม ไม่เคยได้อยู่บ้านนานนะครับช้างเชือกนี้ ไปอยู่ พัทยา ประมาณ4 ปีแล้วครับ มาก่อนขุนเงินไม่กี่เดือนนะครับผม
ค่ะ
เดินมานะครับ สงสัยจะถูกกิน ของขุนเงินในตัวควานรักนะครับผม
ถอยถอยถอย
โอ้นี่ คุณรัก
ละ ชั่วคราว นอนเฝ้า เอ๊ะ
มาดอยู่ได้นะครับตัวที่ไม่ดื้อหลักนะครับผม แต่ บางเชือกนะครับอย่างขุนเงินนี่ไม่อยู่นะครับ ใช้ปากกัดนะครับ
อืม <laughs>
แต่ตอนแรกๆที่เอามาขุนเงินนี่ อยู่นะครับผูกอยู่ แต่ทีนี้ได้กัดครั้งหนึ่งแล้ว รู้สึกว่า จะรู้นะครับผม ดึงขึ้นเลย
ค่ะ
นี่ก็น่าจะผูกง่ายอยู่นะครับ
การผูกแบบ
พื้นบ้านครับผม
พื้นบ้านค่ะ ถ้าเกิดไม่มีต้นไม้นะคะ
เป็น
แต่ว่ามีสถานที่เราก็ จะขุดนะคะ ขุดแล้วก็ เอาไม้ใช่ไหมคะควาญรักเอาไม้ลงไปใต้ดินแล้วก็ถมเอานะคะ
ครับ
เอาโซ่มัด
แต่สมัยนี้นะครับสมัยนี้เขาจะเทเป็นเขาจะเรียก ตอหม้อนะครับ ขุดใหญ่ๆแล้วก็ เอาฐานข้างออกนะครับผมเดี๋ยวใช้เหล็กวางแล้วเทปูนลงนะครับ
ให้ปูนดึงเหล็กไว้นะคะ
ครับ แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ตอหม้อนะครับเพราะว่าจะเป็นไม้อยู่ตัวนี้
อ้วนมากนะคะ
ครับ ครับ
สงสัยอยู่บ้านติดกันกับคุณเงินนะครับผม เวลา ให้สวัสดีนี่ เฉยนะครับเวลาเจอกล้อง
<laughs>
แต่เวลาก็ไม่ถ่ายนี่ทำดีนะครับผมเวลาถ่ายนี่ไม่ค่อยอยากจะทำนะครับ เป็นช้างที่รูปร่างดีหน้าตาดีมากนะครับ
รอเลยค่ะ
ครับ โอ้หมดเยอะนะครับ หมดแดงกัดขาแล้วครับ
ดูคอนะคะ คอย้อยลงมาเลยนะคะ เป็นช้าง
ช้างนี่น่าจะเป็น อนาคตพ่อพันธุ์นะครับผม
เนื้อหนังดีนะคะ
นี่ ครับ นี่สังเกตดูขานะครับ ขาของเขาจะเป็น ด่างๆนะครับเขาเรียกว่าช้างเลี้ยงง่าย ตามโบราณนะครับผม
อืม
ช้างเชือกนี้นี่แม่เขาเป็นช้าง อยู่ที่สุรินทร์นี่นะครับแต่ว่า
อืม
ขายไปอยู่ที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วได้ไปตกลูกเป็นพายฟุก นะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าตกลูกออกมาสวยมากนะครับผม แต่ก่อนนี่เห็นใหม่ๆนี่ไม่ได้สูงอย่างนี้นะครับ ตัวจะเล็กๆขาสั้นๆแล้วก็ท้องจะตกๆนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าหุ่นดีแล้ว
โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ
เพราะว่าเขาจะเป็นหนุ่มแล้วครับ การใส่โซ่นะครับผมการใส่โซ่ ใส่ปลอกนะครับผมก็เป็นการ save นะครับ save ช้างไว้เพื่อไม่ให้หลุดให้ขาดนะครับเพราะว่าเรามาผูกอย่างนี้ด้วยนะครับ ลด แรงที่เขาดึงนะครับผม
ค่ะ ผูกแบบไม่มีหลักนะคะ ผูกแบบขุดหลุมเอานะคะ
เขาจะเข้าร่มนู่นนะครับ ตอนที่เขาจะเข้า
นี่นะคะ
ฝั่งนู้น
จะมีร่มไผ่
ครับ
ร่มไผ่อยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่เห็นหลายปีแปลกตามากเลยนะครับพายฟุก ผมก็จะมาอัปเดตให้ FC ได้รู้จักช้างแบบนี้หลายๆเชือกนะครับ เพราะว่ามีโอกาสถ้าควาญรักอยู่ใกล้ก็ได้มาถ่ายนะครับผม แต่บางทีก็ติดธุระนะครับ ไม่ได้มานะครับผม ท่านใดที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผม พายฟุกสุดหล่อ ของบ้านยะบึกนะครับ
ค่ะ
ก็เชิญได้นะครับผม ติดต่อมาทางควาญรักก็ได้นะครับโทรมาเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผม
อยู่ที่บ้านยะวึกนะคะ
หรือจะมาหา เจ้าของช้างเลยก็ได้นะครับ ควานเป็ดนะครับผม กับควานเสือนะครับ เขาเลี้ยงกันอยู่สองท่านนะครับผมควาน นี่กินนะครับ แถวนี้พื้นที่ดีมากนะครับ
ยังอุดมสมบูรณ์นะคะ
การปลูก ครับ
จักปีแล้วผมก็มีสั่งมาปลูก หลายปีแล้ว เคยมีสั่งเขามาเลย
สวนอันนี้น้ำเนาะ
ส่วนใหญ่มันเป็นส่วนใหญ่
ทางถ้าผมเคยเข้ามาอยู่แต่ตอนนั้น
ฝรั่งก็ปลูกฝั่งโน้นที่ปลูกตรงข้ามกันตรงนั้น แล้วก็ยาล้าด้วยนะ
ถ้าเป็นที่ของเจ้าของนี่ง่ายได้เลยเนาะนี่ปลูกแค่สิให้มันไปฝั่งนู้นนะ
วันนี้ เจ้าของเขาให้เอามาปลูกก็เลยเอาปลูกแตง ไม่เอาปลูก
ของแตงนี่
แม่น
ถอยหลังมาแล้วค่ะ
เอา
อย่ามาหยอกนะครับ
สงสัยจะชอบหยอกเหมือนสีดอขุนเงินนะคะ <laughs>
เป็นช้างรุ่นๆนะครับ เนื้อหนังนิ่มมากนะครับผม หนังนิ่มมาก ถ้าช้างบางเชือกหนังจะไม่นิ่มแบบนี้นะครับนี่เป็นช้างหนังหนา นี่คนเฒ่าคนแก่บอก ช้างเลี้ยงง่ายช้างแบบนี้นะครับ
ช้างหนังหนาใช่ไหมคะ
ครับ เขาจะสังเกต เล็บขาของเขานะครับ ถ้ามีเหือเยอะๆใจนี่ดีนะครับจะเลี้ยงง่าย ตอนนี้สงสัยยังไม่เหนื่อยครับเหือขาก็ยังไม่เยอะ
อืมค่ะ
สวยครับ ครับผมก็ฝากช่องสีดอขุนเงินด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับผม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปดีๆนะครับผมสวัสดีครับ